จีละ จีละ เอา รักพอหมดเลยนะรักทุกคนเนี่ย รักทุกคนเนี่ยรักพอทุกคนเนี่ย เนี่ยกันนะกันให้กันพี่น้องกันนะ โอ้ไหนก็ ถ้ามีเฮ็บบอกก่อนนะ มีเฮ็บจัดการนะ อ้าวจัดเตรียมสถานที่นี่รายงานจากวัดฝายหิน ตุปีหนุ่มตุปิโย ท่านอาจารย์ทั้งสองลูก อันนี้จัดสถานที่เดี๋ยวจะได้เป่าเนี่ย ไอ้เตรียมเป่าไว้ผ่องก็ได้เนาะ
พื้นครับพื้นจ้ะ
จ่อตะวันออกมา
มันพูดไม่เจ้าเขาจะเป่า
ฮะจะเดี๋ยวถ้าเขาตั้งเก้าอี้มันนั้นเป่าออกอย่างกะ
ได้อยู่
ฮะ
เก้าอี้เขายังมาตั้งด้วย
ล่ะ
เป่าเพชรมันพูดเจ้าไป
มันผูกทุกปีจะรับผิดชอบอีก
ครับ
โอเค ทุกปีหนุ่มรับผิดชอบเป่าวันผูก อ่ะ อันใจสีเขียวใส่ ปอฮอนดีๆกัน ได้ลูก
ถาม โยมรองอ่ะ นี่เหรอบันไดอ่ะ
สอนเหรอ
งามละเกินเกินลึกมั้ง เอาละบันไดอ่ะเหมือนกันว่า จักแนวไปเนี่ย กองเนี่ย เนาะ งานต้นที่เล็กนั่นเหรอนะ ที่เล็กว่าเนี่ยนะ มีดอยู่ไหน
แต่มีน้อยมีแหลมนะ
มีน้อยแหลม เหลาไม้ปักก่อนแล้วก็นั่น เอาละเอาละ
อันนี้หน่วยไฟป่าจากวัดฝายหินมา หน่วยไฟป่า หน่วยเผาไฟป่าจากวัดฝายหิน ตุ๊ลุงกิจพรุ่งนี้มาทำคลิปเนอะ ตุ๊ลุงกิจ พุทธอุทยานโป่งชัยชายทุ่ง พรุ่งนี้มาทำคลิปเนอะ ตุ๊ลุงกิจ
เราปักขึ้นมา ไหน